Robinhood นะครับ เริ่มมีข่าวกันอีกแล้ว มีคนเขียนข่าวว่า Robinhood เนี่ย จะเข้าในกระดานเทรดเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ SHIBA INU เนี่ย เข้าในกระดานเทรดตอนช่วง quarter ที่หนึ่ง หรือไตรมาสแรก มันเกิดจากอะไรนะครับ ทำไมคนถึงลุ้นให้ Robinhood เนี่ย มีการ list เหรียญชิบะนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรยืนยัน เอาแหละนะครับ ข้อมูลที่น่าสนใจคือ ตกลงแล้วแผนการนี้คืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากผมกำลังออกมายืนยันนะครับว่า Robinhood เนี่ยจะมีการรับเหรียญ SHIBA INU เนี่ยเมื่อไหร่กันแน่ ตอนแรกนะเมื่อประมาณกลางเดือน ผมได้ข่าวจากหลายข่าวนะครับที่เป็นหลายที่ไม่ได้อ้างอิงถึงเรื่องนี้นะครับ เขาก็บอกว่า Robinhood เนี่ยจะมีการ list ชิบะหลังปีใหม่นะ เดือนมกรานะครับ มีหลายช่องเลยบอกเนี่ยนะครับ ผมก็เข้าไปนั่งหาปรากฏว่าเข้าไปนั่งหาในข้อมูลเก่าๆของ Robinhood เนี่ยก็ไม่เจอนะครับ และจะกำลังจะหาจาก Google หรือข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ไม่เจอนะครับ แหล่งที่เชื่อถือได้ ฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้มานะครับ ว่า Robinhood จะรับชิบะตอนเดือนมกราไม่มีแหล่งที่มาที่แน่นอน ไม่มีความชัดเจน แล้ววันนี้นะครับ ข้อมูลเริ่มเริ่มโอเคเข้าเขาขึ้น ผมต้องพูดอย่างนี้นะว่าเข้าเขาขึ้นนะครับ คือมีแหล่งที่มานะครับ และข้อมูลก็ดูน่าเชื่อถือได้บ้าง ข้อมูลนี้นะครับ อ้างอิงโดย Ask the Doctor ผู้เป็นที่ปรึกษาทางด้านการแพทย์ในแคนาดานะครับ เป็นที่ปรึกษาทางออนไลน์ คนนี้เคยมีประวัติกับ SHIBA INU คือเข้ามาเก็บ SHIBA INU ครั้งหนึ่ง และก็มีข่าวใหญ่ที่เพิ่งเร็วๆนี้คือการเผาเหรียญนะครับ จะทำการเผาเองเลย และเรื่องที่สามคือทำให้คนเกิดแพนิคนะครับ การขายชิบะเองเนี่ยนะ คือว่าอาออกข่าวมาว่าชิบะเป็น scam เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอื่น เอาแหละนะ เขาบอกว่าชิบะเนี่ยเป็น scam นะครับ มันมีเบื้องหลังอีกนะ ซึ่งผมว่า Ask the Doctor เนี่ยเป็นรายใหญ่เลยแหละนะ เป็นคนที่คอย คอยแบบว่าพยายามนะครับให้คนสนใจเขา เพื่อเขาจะสามารถกำหนดอะไรต่างๆของ SHIBA INU ได้ ผมบอกประมาณนี้ นะมันก็มี อะไรที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับเราแค่ดูตามข่าวแต่เราดูจากรูปการการออกข่าวเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้น คราวนี้ไอ้ The Doctor นะครับเขาบอกว่าค่อนข้างยืนยันนะครับ ว่า SHIBA INU เนี่ยจะมีการ อ่า list เหรียญ นะครับ Robinhood จะมีการ list เหรียญ SHIBA INU นะครับภายในเดือนมีนาเมษายน ทำไมต้องเป็นเดือนนั้นทำไมไม่ใช่มกรา นะจากที่ข่าวออกตอนแรกนะครับตอนแรกก็จะเป็นต้นเดือนพฤศจิกาแล้วแล้วก็ ข่าวมันดูไม่น่าเชื่อถือ มันไม่มีการอ้างอิงจาก Robinhood ซึ่งข่าวนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่า ไม่มีอะไรอ้างอิงแน่นอน นะครับ Robinhood เข้ามาเมื่อไหร่ จะเหมือน Kraken เลย คือประมาณ วันสองวันบอกเอ้ย ไฮกูเข้าแล้วนะ <laughs> เสร็จแล้วพอเข้า Kraken ไปราคาไม่ขยับ ผมว่า Robinhood เนี่ยลองแล้ว นะครับลองกระแสเอ้า Kraken ก่อน Gemini ก่อนโหดูเหมือนจะขึ้นนะแป๊บเดียวนิ่ง อืม คราวนี้เขาก็ดูแล้วนะครับว่า ถ้าเข้าเร็วเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะไม่ดี ทำไมเขาถึงเลือกเดือนมีนาเมษานะครับ การวิเคราะห์อันที่หนึ่งของผมเนี่ยผมคิดว่าเดือนเมมีนาเมษามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ หนึ่งคือกระแสของคริปโตเคอเรนซีส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปบูมก็ตอนช่วงมีนาเมษา นะครับ แล้วก็พฤษภาแบบพีคที่สุดนะ คือเดือนนี้นะครับสักเดือนหนึ่ง นะแล้วแต่ตัวแต่ละเหรียญ จะพีคที่สุดละ ตัวพวกนี้จะพีคที่สุด นะ สักเดือนหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็บิตคอยน์อย่างน้อยก็อีเธอเรียมอย่างน้อยก็มีเหรียญย่อย ต่างๆอีกที่ที่ ราคาเนี่ยมันกำลังจะไปนะครับในช่วงนั้น อย่างที่หนึ่งนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เดาแล้วกาวด้วย ทำไมต้องไปเดือนนั้น อย่างที่หนึ่งนะคือเรื่องของ timing เวลาเนี่ยต้องให้พอดีกับช่วงเวลาที่ตลาดขาขึ้นไม่งั้นจะเหมือน Kraken กับ Gemini นะครับ ไป list เหรียญ ตอนที่กระแสมันยังตกอยู่ นะกระแสวาฬไม่ได้เอาเข้าเอาเงินเข้ามาใน ในกระดาน Exchange นะครับเข้ามาเล่นเพื่อจะทำกำไรรวมถึงมีวาฬบางตัวด้วยที่ กูทนไม่ไหวแล้วเว้ยนะ กูเล่นสั้นก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเมาก็ตายหมด อันนี้เป็นวาฬที่ อ่า ถ้าท่าน เคยได้ยินนะครับ ก็คือ อันนี้ น่าจะเป็น อ่า Squid Game นะครับ วาฬตัวนี้ โอเคล่ะนะ ข่าวมันประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์อันแรก ผมบอกนะ ว่าอย่าเอาอะไรจับเป็นหลักนะครับ แล้วอย่าไปแกะไอ้ข้อความแต่ละคำพูดของผมนะ นะครับ ดูว่าทิศทางข่าวอะไรของผมเน้นตรงไหน นะ ไปแกะบางทีไปแกะทุกคำพูดอะนะครับ เราก็เอามาตีเป็นความรู้อะ มันต้องดูประเด็นตรงที่ว่าผมเน้นตรงไหนด้วยนะครับ เพราะบางทีผมพูดหมดไม่ได้ในคลิปเดียวผมพูดข่าวนะครับ ผมไม่ได้พูดเรื่องของความรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญบล็อกเชนทำงานยังไง รูปแบบการทำงานยังไง มันเป็นเรื่องข่าวนะครับ เราต้องดูจุดประสงค์ เราต้องวิเคราะห์ให้เป็น เอาแหละนะครับ อย่างที่หนึ่งเราพูดไปแล้ว อย่างที่สองนะครับ หลายคนไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยกับผม ผมเคยเสนอไปเรื่องของอีลอน มัสก์ เรื่องของ Project Dot One จะมีเดือนไหน มีนาเมษา อ่า จะเป็นช่วงที่ พีคที่สุดของตลาดคริปโตนะครับ ด้วยเหมือนกัน ดังนั้น Dot One นะครับ จะอยู่ในไตรมาสที่หนึ่ง ซึ่งเขาจะ ทำโครงการนี้ก่อน NASA ให้ได้ นะครับ NASA เนี่ยน่าจะเลื่อนไปเดือนกรก อ่า พฤษภานะครับ มิถุนากรกฎาเนี่ยแหละ ดังนั้น อีลอน มัสก์ ต้องทำก่อน NASA เพื่อจะสร้างสถิติใหม่ให้ได้ นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สองนะครับ ที่ อ่า Robinhood เนี่ยต้องไป list ตอนนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เชื่อนะว่า Robinhood เนี่ยจะเป็นกระแส ที่ทำให้ราคาขึ้นแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Robinhood เนี่ยค่าธรรมเนียมถูก วาฬที่เก็บไว้อยู่ใน Cold Wallet แล้วอ่ะ ก็จะเอาลงมาเล่นนะครับ เพราะเนื่องจากค่าธรรมเนียมมันถูกไง นะ รอวาฬเก็บไปให้หมดก่อน เนี่ยเป็นประเด็นนะครับ ดังนั้นสองประเด็นนี้ผมว่าน่าจะ work ที่สุดแล้ว นะครับ และประเด็นที่สามนะครับ คือในช่วงของ เดือนมีนาเมษาจะเป็นเรื่องของการปรับศูนย์ นะ ปรับศูนย์นะครับ เพื่อให้ชิบะปรับศูนย์บ้าง คือปรับราคาขึ้นเป็นศูนย์สามตัวหรือสองตัวก็ดี ผมพูดประมาณนี้แหละ นะ เป็นช่วงที่ ต้องมีการปรับ เอาละนะครับ มีการปรับราคาขึ้นนะครับ แล้วทำไมต้องทำตอนเดือนนี้ เพราะว่าในเดือนกรกฎาคมสิงหา จะเป็นช่วงเวลาของชิบะจริงๆนะครับ เนื่องจาก เอ็น เอฟ ที และก็ GameFi เนี่ย จะเข้ามาลงในแพลตฟอร์ม หรือว่าตัวบล็อกเชนของ SHIBA INU ฉะนั้น ทาง คนที่ดูแลโปรเจกต์นะครับเขาต้องคิดไว้แล้วว่า เวลาเนี้ยนะครับ มันต้องบูมบ้างนะครับแล้วก็พักกระแส พอมาโปรเจกต์อีกทีชิบะก็จะขึ้นราคาไป ผมก็บอกประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าจะให้ได้ทุกท่านเนี่ยเตรียมตัวด้วยกันนะครับ ข้อมูลอะไรไม่แน่นอนก็ขออภัยนะครับเพราะว่า เราก็มีข้อมูลตามที่เรามีอยู่นะครับเราก็ทำการวิเคราะห์ด้วยกัน ข้อมูลอาจจะมีการผิดพลาดแต่ลองฟังหูไว้หูว่า มันมีเหตุผลหรือเปล่า โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆนะครับช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาทักทายเราได้นะครับ แล้วเราก็มีกลุ่ม SHIBA INU ด้วยนะครับ เข้ามาทักที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าทุกท่านเนี่ย จะติดตามคอนเทนต์ ของเราด้วยกันนะครับเรามีอีกหนึ่งสปอนเซอร์ชื่อว่า SQADToken นะครับเป็นเหรียญทหารมีการเผาทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนเหรียญมีแค่สิบล้าน เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับราคาเริ่มต้น ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนคุณจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนลงทุนน้อยๆก่อนนะครับเผื่อเหรียญมันโตนะครับอย่าเพิ่งไปเอาเงินเข้าไปหนักเกินไปอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน สุดท้ายผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ